สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason in USA นะฮะวันนี้ก็จะพาทุกคนนะฮะมาชมบรรยากาศการนั่งรถไฟ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องกลับไปที่มหาวิทยาลัยนั่นเองเพราะว่ามหาวิทยาลัยมันเปิดพรุ่งนี้เออแล้วตอนนี้เป็นเวลานะฮะบ่ายสามโมงสิบสองนาทีโดยประมาณทุกคนซึ่ง late ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกลับไปมหาวิทยาลัย late ขนาดนี้เพราะว่าจะไปถึงที่นู่นประมาณแบบสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่มเลยทีเดียว ในระหว่างนั้นก็จะพาทุกคนนะฮะชมบรรยากาศในตัวเมืองที่เราอยู่นะฮะชานเมืองตรงนี้ของลอสแอนเจลิสที่มีชื่อว่าซานตาคาริตาแล้วก็จะพาชมแบบสนามบาสหลายคนอยากจะเห็นสนามบาสของอเมริกาใช่ไหมล่ะอ่าในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปทัวร์พร้อมกับนั่งชมบรรยากาศของรถไฟที่นี่มาดูซิว่ารถไฟในอเมริกานั้นจะมีบรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้างรอติดตามกันได้เลย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟนิวฮอลล์แล้วนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟที่จะขึ้นไปที่downtown ลอสแอนเจลิสหรือตัวเมืองลอสแอนเจลิสนั่นเองอ่าอีกประมาณสักสิบนาทีนะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็คือต้องนั่งรอหรือไม่ก็นั่งเล่นชมบรรยากาศเล่นๆไปเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ห้า นาทีนะฮะ ในระหว่างนี้ก็จะมาบอกนะว่าเรานั่งสายไหนไปบ้างอ่ะวันนี้เราจะนั่งสายรถไฟของ Metrolink นะฮะ จากที่นี่ Newhall ไปที่สถานีกลางลอสแอนเจลิสหรือ LA Union Station นั่นเอง หลังจากนั้นก็ไปต่อ Amtrak นะฮะ จาก LA Union Station ไปที่สถานี Irvine หลังจากนั้นเราก็จ้างรถบัสต่อไปจนถึง San Diego เลยนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งอยู่ในรถไฟนะฮะ สาย Antelope Valley ของ เมโทรลิงก์มุ่งหน้าไปที่มหานครลอสแองเจลิสหรือก็คือ แอล เอ Union Station นั่นเองเป็นสถานีกลางของลอสแองเจลิสเนาะอ่ารถไฟนี้นะฮะมีทั้งหมด สอง ชั้นทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของชั้นสองเนาะว่าอยู่เป็นยังไงบ้างอ่า
การเดินทางจากสถานีนิวฮอลล์ไปถึงสถานีมหานครลอสแอนเจลิสนั้นใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน โดยมีค่าโดยสารอยู่ที่ เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ บาทไทยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น สอง ของรถไฟนะฮะ โดยรถไฟขบวนนี้มีทั้งหมด สอง ชั้นทุกคน นี่คือวิวบรรยากาศจากชั้น สอง นั่นเอง เราก็ผ่านนะฮะตัวเมืองมหานครลอสแอนเจลิสเนาะ มีทั้งโซนคนไร้บ้านเอ่ยแล้วก็โซนเมืองต่างๆนานาเลยนะฮะ ได้เจอทัศนียภาพแบบหลากหลายมากเลยนั่นเอง เราว่าการเดินทางด้วยรถไฟในอเมริกาแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เลวเลยนะ เราได้ชมบรรยากาศข้างทางแถมได้ประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วย เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่นั้นจะขับรถยนต์เวลาเดินทางไปทำงานหรือไปสถานที่ต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการนั่งรถไฟมันก็จะทำให้เราแบบรู้สึกรีแลกซ์ขึ้น หรือรู้สึกการเดินทางแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเอง
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ชั้นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศด้วยว่าวิวจากชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง มันจะต่างกับชั้นที่สองมากน้อยแค่ไหนอ่ะเราไปชมกันเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เจสันก็อยู่ที่สถานีกลางเบอร์แบงค์แล้ว อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงสถานีกลางลอสแอนเจลิสหรือ แอล เอ Union Station ละนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปหยุดที่เกลนเดลอีกสถานีหนึ่งก่อน แล้วก็คราวนี้ก็ตรงไปที่สถานีกลางลอสแอนเจลิสเลย อ่ะ ตอนแรกกะว่าจะรีวิวห้องน้ำของรถไฟใช่ไหม แต่เมื่อกี้พอจะไปใช้ห้องน้ำปุ๊บ สภาพห้องน้ำคือแบบไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน คือสกปรกมาก ทิชชู่เต็มพื้นแบบเต็มโถส้วมทุกคนแบบไม่ไหวจริงๆทุกคนนะฮะ เออ ขอคราวหน้าดีกว่านะทุกคน คือขึ้นอยู่กับดวงด้วยหลายๆครั้ง คือเรานั่งรถไฟคือห้องน้ำสะอาดนะ ห้องน้ำสะอาดมาก กลิ่นหอมมาก แต่ขึ้นรถไฟคราวนี้คือแบบ ไม่ไหวจริงๆทุกคนสภาพ โอ้โห ขอผ่าน
เอาละถึงแม้ว่าเรื่องห้องน้ำนั้นจะสกปรกมากก็จริงนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศในรถไฟที่เหลือก็คือบรรยากาศดีมากเลยทุกคนปลอดโปร่งอากาศสดชื่น แต่นั่นแหละห้องน้ำคือไม่ไหวจริงๆทุกคนข้ามตรงนั้นได้อะส่วนตัวเรานะฮะหลังจากอยู่ที่สถานีนี้ก็จะไปอยู่ที่สถานีเกลนเดลอีกที่หนึ่งแล้วก็จะไปถึงที่สถานีกลางลอสแองเจลิสนะฮะหรือก็คือ แอล เอ Union Station นั่นเอง หลังจากนั้นก็จะไปต่อรถไฟ Amtrak นะฮะช่วงห้าโมงเย็นสิบนาที โดยเราจะไปถึงที่สถานีเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนั่นเอง และนี่ก็คือเมืองลอสแองเจลิสนั่นเอง นี่ก็คือตัวใจกลางเมืองเลยเห็นตึกสูงๆเหล่านี้ไหมนี่แหละแสดงว่าเรามาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อรถไฟกันเพื่อไปที่เออร์ไวน์นั่นเองตอนนี้เจสันก็อยู่ที่สถานีใจกลางลอสแอนเจลิสหรือ แอล เอ Union Station แล้วนั่นเอง ดูเซียวนี้ผู้คนคือแบบเยอะแยะมากมายเลยที่กำลังจะเดินทางกลับไปทำงาน ซึ่งกว่ารถไฟของเราจะมานั้นต้องรออีก สี่สิบ นาทีเลย โอ้โห นานอยู่นะ เราก็เดินถ่ายคลิปวนไปภายในสถานีนะให้ได้รับชมบรรยากาศเนาะ ร้านค้าต่างๆ ร้านกาแฟ ร้านขนมเนาะ ผู้คนเดินผ่านไปผ่านมานั่นเองเอาล่ะ และนี่ก็คือรถไฟ Amtrak ที่เราจะนั่งต่อไปที่สถานีเออร์ไวน์นั่นเองมาถึงสักที โดยจะใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ค่าใช้จ่ายของรถไฟเที่ยวนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทไทยนั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น ซึ่งข้างนอกคือมืดสนิทมากนะฮะ โดยช่วงฤดูหนาวของอเมริกาเนี่ยท้องฟ้าจะมืดประมาณ สี่โมงครึ่งก็คือท้องฟ้าจะมืดสนิทละอ่าและนี่ก็คือพนักงานรถไฟนะฮะที่เขาจะมาตรวจตั๋วเรา โดยเราสามารถซื้อทางออนไลน์และให้เขาสแกน คิว อาร์ Code นั่นเอง ตอนนี้เจสันก็มาถึงเมืองเออร์ไวน์แคลิฟอร์เนียแล้ว หลังจากที่เราลงรถไฟปุ๊บ แล้วก็จะไปนั่งรถบัสต่อไปที่เมือง San Diego เลย โดยรถบัสนั้นเป็นของบริษัท Amtrak นั่นเอง โดยค่าโดยสารที่เราจ่ายไป สามสิบห้า เหรียญก่อนหน้านี้ก็คือรวมค่าบัสด้วยอ่ะแล้วก็เมื่อมาถึง San Diego นั้นเราก็ต้องนั่งรถรางหรือรถไฟฟ้าต่อหนึ่งทอดเพื่อไปลงที่สถานีในมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองโดยการเดินทางนะฮะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ค่าใช้จ่ายไม่มีฟรี เพราะว่ามันรวมอยู่ในค่าเทอมของมหาวิทยาลัยของเราด้วยนั่นเอง และนี่ก็มาถึงสถานีกลางของมหาวิทยาลัย ยู ซี San Diego แล้วนั่นเองมาถึงสักที และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของเจสันด้วยนะ เฮ้ยรู้สึกในใจเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย